มีโทรศัพท์มาอยู่
นี่ครับ r1m ครับพี่บอยจะทดสอบรถนะครับผม เสียง
โอ้ยเสียง
แท็กซี่
เสียงยังโหด
เสียงเสียงเบิ้ลเสียงอะไรนะ เสียงตดแบบดังมากเลยนะ
เอ้ยตะกี้ที่ดังอ่ะ quickshift
ไอ้ที่รถตู้อ่ะ quickshift อ่ะดัง
ใส่ quickshift
รถตู้หักเลยเมื่อกี้
อ่ะ เราก็ยังไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเหมือนกัน
แต่เบานะพี่ว่าเสียงมันเบาอยู่ แต่ต้องลองฟังรอบสูงอ่ะ
เขาจะจอด
อ๋อเดี๋ยวหลบไปกัน
มีปะ
นี่ก็รถ
กดกล้องเลย
ถ่ายไปคลิปเปล่า รถเยอะ
เอาละ
ไม่ไหววันนี้รถเยอะมากเลย
เสียงมันใหญ่นะ
เสียงมันแบบใหญ่
เออแต่ว่ามันก็ไม่ดัง
ไม่ดังนะ
ไม่ดัง
จังหวะจังหวะผ่อนนะเงียบมากเลย
ยกอะ เงียบกิ๊บเลย
ท่อกระป๋องมันจะดังกว่านี้ไม่รู้
ดังดังแล้วมันดังแผดแล้วก็ท่อกระป๋องเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยวิ่งด้วยแหละ
ยืนอย่างเงี้ยเสียงจะเบามากเลย แต่เมื่อกี้มันก่อนหน้านอยมาจะมี ซี บี อาร์ มาคันหนึ่งไงแต่เสียงก็จะดัง แต่มันก็มีเสน่ห์นะมันเสียงคล้ายรถ MotoGP เลย
มันก็ไอตัวเนี้ยมันทรงมันมาแบบเหมือนอยากให้เราได้ แบบกลิ่นไอ MotoGP
มันเหมือนเลยแบบ
รูปทรงต่างๆการออกแบบรถอะไรเงี้ยครับตัว M อะครับ ดูโหดเลยอะเมื่อกี้
ตอนตอนตอนตบ quickshifter เสียงดังมาก มันเหมือนระเบิดเลยอะ
ไฟออกไหม ไม่ได้มอง
เมื่อพี่ไม่เห็นไฟมาแต่ว่าเสียงมันดังมากอะ
มาแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้าง
เสียงมันไม่ได้ดังแบบ
โอเค
อย่างเงี้ยมันดังพอนะเสียงแน่นอะ เสียงมันดังแน่นอะ
มันเหมือนดูคติ ท้ายนะแต่มันดังแบบ
ดังแน่น
ดังแบบแน่นเหมือนรถแข่งอ่ะบอกไม่ถูกเนาะ
ผมว่า เออมันจะดังเหมือนสี่สูบผสมกับสองสูบอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
นี่ไฟหน้าอ่าเฟี้ยว
แต่เสียงตอนรอบต่ำเบิ้ลๆอย่างเงี้ยเพราะนะ เพราะไหม
เวลาแม่งมาแม่งมาเยอะนะ
เอ๊ะ
แต่ว่าตอนต้นๆมันไม่ไม่แรง
เดี๋ยวถามเดี๋ยวรอสัมภาษณ์พี่บอย
โอเค
เป็นไงบ้างพี่บอยขับเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ลองสั้นๆนะครับ
อันนี้พี่บอยเพิ่งเคยขี่
ได้
เออ
เพิ่งเคยครั้งแรกอ่า
ครั้งแรกของ อาร์ r1M
ผม เอา r1m ก่อนนะ ผมเคยขี่ r1 โฉมเนี้ยแต่เป็น r1 ไม่ไม่
อ่าวันธรรมดา
M อ่าฮะ
ของของปีใหม่นี่ป่ะหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับโฉมเนี้ยอ่าฮะก็
ต่างกันไหม
feel เหมือนจะเหมือนจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าด้วยว่าเราขี่แป๊บเดียวอ่าเนื้อที่มันจำกัดครับ
เนื้อที่มันจำกัดเนาะ
แต่ว่า ผมว่านิสัยของ r1 เลยคือว่ารอบต่ำๆอ่ะมันจะเหมือนเหมือนมันจะไม่ค่อยทันใจ
ช้า อ๋อ แต่
แล้วพอเวลามาเนี่ยมาแบบมาเยอะ
มาเยอะเลย
มาเยอะอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ที่ล้อลอยนี่คือเปิดคันเร่งหรือว่า
แล้วก็ลองเปิดคันเร่งดูเฉยเปิดคันเร่งเฉยๆครับ
เปิดคันเร่งเฉยๆก็ลอยเลย อืม แล้วการขับขี่นะพี่บอยรู้สึกว่ามัน กระชับกว่าไหมหรือว่า
ผมว่ามันรถมันเป็นรถที่ควบคุมง่าย
ควบคุมง่ายนะ
ใช่ครับด้วยว่า
เอาเทียบกับ แซด เอ็กซ์ ก็ได้ครับเป็นไง
เทียบกับ แซด เอ็กซ์ อันนี้รถรถอันนี้เลี้ยวง่ายกว่า แซด เอ็กซ์ อีก
เลี้ยวง่ายกว่า
ผมเคยคิดว่า แซด เอ็กซ์ เลี้ยวง่ายแล้วนะอันนี้เลี้ยวง่ายกว่า
อืม
แซด เอ็กซ์ อีกด้วยด้วยพับโค้งด้วยด้วยเวลาพับด้วยอะไรเงี้ยนะ
แล้วแล้วรอบต้นเมื่อกี้ที่ขับ
ครับครับ
แซด เอ็กซ์ สิบ กับตัวเนี้ยต่างกันเยอะแบบไหน
ต่างกันถ้ารอบต้นอ่ะ แซด เอ็กซ์ สิบดีกว่าครับ แต่ว่าเวลามาแล้วยาวๆอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้รู้ว่าจะไปลอง
คืนนี้
เอ้ย
<laughs> คืนนี้รู้เลยอ๋อ
จะไปลองที่ไปลองสุพรรณกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาสรุปผลให้ฟังว่าใครใคร
ได้ได้เดี๋ยวฝากหน่อย
แต่น้อยซ้อนสองแม่
อ้าว
น้อย
คนหลังกอดดีๆนะ <laughs> รถใหม่ แล้วนั่งมันเล็กกว่าเดิมปะเนี่ย
นั่งมานั่งเบาะเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋ออันนั่งตรงเนี้ย
ใช่
อ๋อนอยตัวเล็กนะ
เออนั่งเบาะเดียวกันกับเอมี่อยู่แล้ว
พี่เห็นเบาะแล้วมันเล็กมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตรงนั้นอาจจะเป็น เดี๋ยวค่อยบอกตอนนู้นดีกว่ามัน
ฝาปิด
เออ
เป็นทีเด็ด
ทีเด็ดทีเด็ด
อ่า มันจะเป็นตัวครอบแล้วมันก็จะมีจี
ดูละไอ้จี
พี เอสด้วย
พี เอส ถ่ายกับถ่ายข้อมูลเข้าคอม
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ <laughs> ไม่ได้ลงสนามไง เออถามถามนอยหน่อยตอนนั้นน่ะที่รถมันดีดนอยอ่ะในสนามอ่ะ ตอนนั้นคือเบรกหลังป่ะหรือว่า
เบรกหลังเยอะเกินไป
แล้วล้อมันฟรีใช่ป่ะ
อืมล้อล็อกแล้วท้ายปัดออก
หรือว่า ปัดเสร็จปุ๊บพอจังหวะล้อมันคืนมันดีดอย่างงี้ป่ะ
ใช่พอล้อจังหวะล้อมันเกาะปุ๊บมันก็ดีดออกเลย
อ๋อ อารมณ์ตอนนั้น รู้สึกรู้ไหมว่ามันจะดีดอ่ะหรือว่าไม่รู้เลย
มันเร็วมากนะ
มันเร็วมากแล้วมัน
มันเร็วมากแล้วก็เป็นการแข่งครั้งแรกด้วย
คือพี่สงสัยไงว่าอารมณ์แบบ
ซึ่งกดดัน
เราขับอยู่เราเบรกเรารู้ว่ามันปัดอย่างเงี้ยแต่ตอนมันดีดมันดีดแรงมากเลยนะ
ดีดแรงครับจังหวะนั้นนะมัน ของน้อยอ่ะเสียดายที่ว่าทีมน้อยได้เป็นการสะบัดเดิม
อืม
พอเป็นการสะบัดเดิมพอเบรกลึกๆแล้วอ่ะ หน้ามันสั่นพอหน้ามันสั่นอ่ะมันจะทำให้แบบ ควบคุมรถยากไง เราก็ต้องใช้เบรกในการช่วยพอเบรกเติมเยอะเกินไปมันก็เกิด
แต่ว่า วันนั้น วันนั้นเป็นไรมากปะ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่าง
อืม
เพราะว่าล้มในสนามมันปลอดภัยอย่างนี้แหละ
เนาะ
มัน
พี่เห็นพี่ก็ตกใจตอนแรกคิดว่าไม่ใช่นอย
เออ
คิดว่ามันดีดแรงเนาะ โอ้ย วันนี้น้องนอยพากิเลสมาให้พี่นะ
สุดยอดจะบอกให้
<laughs> นอนหลับแล้วมั้งคืนนี้
เราอยากจะเอายกขึ้นไปห้องบนห้องเลยด้วยซ้
<laughs> นอนนอนนอนหลับสบายแล้วคืนนี้ได้มาแล้ว หล่อมากอ่ะ
ำผมว่ามันสุดสวยมากอะ เป็นรถที่แบบ
ครบอ่ะ
ตอนแรกนะมองครั้งแรกที่จะซื้อมันไม่ใช่มันไม่โดนเลยนะเลยซื้อ S พัน
จริงๆนอยคิดเหมือนพี่นะว่าปีปีเก่าที่มันเป็นตาเหี่ยวอ่ะมันสวยกว่า
อืม
พอมาเห็นปุ๊บบอกโอ้ยตลกว่ะ
พอมาเนี่ยมันพอดี เออพอมาเห็นตอนแรกมันก็ไม่คุ้นตาไงมันมองอะไรมันก็ไม่ตลกไปหมดอะ
แล้ว เห็นในพันมันก็ดูแบบว่า
เออ
เฮ้ยแม่งหล่อกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฉลาม
เออผมก็เลยจัด S พันไปซะ
แต่พี่อะมามาดูตอนหลังๆพี่ชอบตรงนี้มัน
อ่า
จริงๆอันนี้ความรู้สึกพี่พี่พี่ชอบตรงนี้คือดู
เหมือน MotoGP เลย
ดูแล้วมันเหมือนแล้วก็อีกที่คือตรงนี้
ท้ายที่มันมี
คล้ายดูคติ
โอเค
คล้ายแปดเก้าเก้าอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็หน้า หน้ามันไม่หน้ามันอิ่มดีอะ แล้วก็ดูไปดูมานี่ก็เหมือนรถลอสซี่นะ
ใช่มันได้อารมณ์
ลองนึกว่าถ้าแต่งเป็นแนวโมวิสต้าอย่างเงี้ยสีน้ำเงิน
อืม
น่าจะคล้าย เอ็มวัน
น่าจะเข้าครับน่าจะเข้าครับ
เลยนะ ครับถ้าเอาไฟนี่ออกปิดใช่เลย
อ่าแต่มันก็มีนะ
<laughs> ชุด fairing นะแบบตัดลงมาอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่รู้จะติดไฟตรงไหนนะ
<laughs>
ทรงหน้านี่ก็คล้ายของ เอ็ม วัน ละของลอสซี่ เดี๋ยวเดือนมีนานี้ก็ได้ดูกันแล้วมั้ง MotoGP
อืมไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า เห็นเขาคัดค้านกันอยู่
โอ้ถ้าไม่ได้ดูนี่ก็เซ็ง <laughs> แค่มาจัดในไทยนี่ก็เรื่องเยอะอีก <laughs> เฮ้ยกันสะบัดมันอยู่ใต้นี่ใช่ป่ะ
อ่าใต้แผงคอซุกไว้ซุกไว้
เออ โอเคไหมเรื่องกันสะบัดอ่ะ
เฮ้ยโอเคอยู่แล้ว
อืม
การสะบัดนอยใส่โอลินมันตัวแต่งนี่แหละ
โอเคไว้เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้นอยลองใช้โหมดใช้อะไรให้ชินก่อน
โอเค ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ เพราะว่า
<laughs> โอเค
จอมันแปลกๆไงมันไม่คุ้นตา
แต่เสียงมัน ถ้าเสียงมันคล้าย เอส พันนี่ก็จะหล่อมากเลยเนาะ
หล่อเลยแหละถ้าเป็นเสียงเอสพันนะโอ้โห น่าจะขายดีเลยแหละแต่ว่าแต่ว่าเราชอบนะที่มันเป็นเสียงแบบเนี้ยมันคือ
ถึงว่ามันเป็นลูกสูบไม่เหมือนชาวบ้านไง
r1 อ่ะมันคือแบบขี่มาคือ r1 อืม
แล้วเวลานอยใส่ขับขับเองอะเสียงอะความรู้สึกเสียงรถตัวเองที่ได้ยินมันรู้สึก
เสียง feel เหมือน เหมือน เสียงเหมือนพวกสามร้อยอ่ะแต่ว่ามันแน่นกว่าสามร้อยเยอะๆอะ
อืม
คือเสียงมันแบบปรึ๊ดแต่ว่ามันแบบแน่นมากแล้วมันดังมากเวลาซัดนะมันก็เลย
ตอน ตอน ตอนที่ซัดสองร้อยหกสิบนี่ เสียงมาดัง
เสียงมันดังครับดังแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแต่มันมันเสียงเป็นจัดไปแล้วเสียงรอบมันจัดฟังไม่ค่อยออกละ
พวกเบรกพวกอะไรนี่ดี
ดีครับ เดี๋ยวอธิบายอีกที เพราะว่าเบรกเดิมเนี่ยดีอยู่แล้ว เป็น ลูกสูบเอ่อไทเทเนียมเป็นโมโนม็อกโมโดโมโดม็อกเฮ้ย อะไรนั่นแหละ
เออ <laughs> ก็ ที่นอยศึกษามา r1 กับ r1m นี่ต่างกันไงบ้าง
อาร์ วัน r1m เหรอแตกต่างกันที่ถัง ชุดสีรถ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นคาร์บอน ชิ้น fairing เป็นคาร์บอน คาร์บอนคือเป็นคาร์บอนแบบนี้นะ
คาร์บอนเลย คือทำจากคาร์บอนเลยถูกป่ะ
ใช่ ข้างในคือก็คาร์บอนแต่ไอที่เป็นสีเงินเงินเนี่ยคือโรงงานทำสีทับอีกที
ข้างข้างในก็คาร์บอน
ทับคาร์บอนอีกที
อ๋อข้างในก็เป็นคาร์บอน
ใช่ครับ แล้วก็ชิ้นข้างนี่ก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลย
โอ้ตรงนี้คาร์บอนหมดเลย
อืม ใช่ครับเขาทำสีทับ
แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็นอลูมิเนียมอะไรนะ
แต่ตรง ใช่ครับ มันจะเบากว่า
ตัว
ผมก็จำชื่อไม่ได้
ที่เบาปะ
แต่ว่าแต่ว่ามันจะเบากว่าตัวธรรมดา
เอส เอส พันมันมีที่หมอบตรงนี้ปะ ไม่ได้ มีเปล่าวะ
จำได้ว่ามีนะ
มีปะ
มีแต่ไม่ได้เบาเยอะขนาดนี้อะ
เออ อันนี้มันเว้าแบบเหมือนแข่งรถแข่งพอดี แล้วก็มีอะไรอีกนะ ที่มันไม่เหมือนกัน
โช้คครับ โช้คหน้าหลังไฟฟ้า
อ่า โช้คไฟฟ้า เออ เดี๋ยวเอาไงดี ถามไปเลยก็ได้ โช้คนอยรู้สึกมันต่างกับตัว เอสพันไหม
ตัวเอพันต่างครับ เวลากระแทกลงมาเวลาเราเปิดคันเร่งแล้วหน้ามันลอยแล้วเวลากระแทกลงมาเนี่ยรู้สึกว่า Öhlins ไอตัวเนี้ยจะจะ รับแรงกระแทกได้ดีกว่า
มันนุ่มกว่าด้วยไหม
คือนิ่มลงมาแล้วรู้สึกว่ารถมันไม่ปักมันจะแบบ เด้งอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันเด้งอ่ะ
อ๋อมันเหมือน เหมือนมีอะไรนุ่มๆเด้งอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ คือขึ้นนงขึ้นเนินอะไรเงี้ย ปกติเอพันก็เออเอออะไรเงี้ยแต่นี้มันก็ได้ feel ที่ว่ามันนุ่มลงมานิดนึง
แล้วเรารู้รู้สึกไหมเวลาเราขับว่าโช้คมันทำงานอย่างเงี้ย
รู้สึกครับ
รู้สึกเหรอ
รู้สึกอยู่แหละ
แต่จะเป็น เอส พันนี่เราก็เหมือนเดิมใช่ป่ะ
เอพันก็รู้สึกเหมือนกันแต่ว่ามันรู้สึกคนละ
อ๋อ
feel อันนู้นจะออกแข็งๆหน่อยเพราะว่ามันน่าจะเป็นโช้คไฟฟ้าที่เป็นโช้คเดิม แต่ถ้าเป็นโช้ค Öhlins อ่ะ มันจะ
ก็ต่างกันประมาณแค่นี้เนาะ
ใช่ต่างกันแต่ว่า Öhlins เนี่ย จะรู้สึกว่าแข็งกว่า จะบอกว่าไงดี มันแข็งกว่า แต่เวลาเวลาพอมันทำงานมันนิ่มกว่า
อืม แล้วก็ไอ ส่วนแรงม้าพี่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันป่ะ
แรงม้าเดิมๆมันก็มาสองร้อยแรงม้าแต่นั้นก็ม้ากลางอากาศใช่ไหม
อ่าอ่า
ตอนพอม้าท่อเดิมอยู่ร้อยแปดสิบสามมั้ง พอใส่ท่อขึ้นมาเป็นร้อยแปดสิบห้า พอจูนกล่องแฟดกล่องเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้คันนี้อยู่ร้อยเก้าสิบแปดม้า
ร้อยเก้าสิบแปด
ใช่
เรา เอส พันคันเก่าของนอยนี่เท่าไหร่นะ
คันเก่าของนอยอยู่ร้อยเก้าสิบสองม้าครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอย่างว่ารอบต้นตัวนี้จะไม่จัดเท่าตัวพัน
ใช่จะไม่จัดเท่าตัวนั้นนะ แต่ว่า
ปลาย
ก็ไม่จัดเท่าแต่ว่าก็ไม่ทิ้ง เอส พัน คือดูดกันไปติดๆเลย
อืม
แต่ว่า เอสพัน
คน
มันจะได้ คือ เอส พัน มันจะ feel เหมือนแซงตรงนี้มานิดนึง
ปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย
แล้วผมไหลที่ไหลยาวทีหลัง
อืม จำจำ
เพราะว่าคันนี้เคยเคย เคยไล่กับรถน้อยแล้วรถน้อยตามไม่ทัน
รถลอยตามไม่ทันเหรอ
รถน้อยตามไม่ทันตอนแช่ที่สองเก้าเก้านะตามไม่ทัน
โอ้โห
คือสองของน้อยสองเก้าเก้าแล้วเขาก็สองเก้าเก้าแล้วแต่รถเขายังไหลไปต่อ
โอ้โห
คือคันเนี้ย
แสดงว่ามันเกินไปหน่อย
อืม
พี่ว่าเหมือนเหมือนหาข้อมูลเหมือนจะได้สามร้อยนิดๆแต่ก็ไม่รู้นะไมล์มันตันสองเก้าเก้า
ใช่แต่ว่าของน้อยไม้ก็ยังไม่สุดไม้ไม้น้อยก็ขึ้นสองเก้าเก้าเรื่อยๆนะคือขึ้นไปจากสองเก้าเก้าเรื่อยๆแต่ว่าคันนั้นขึ้นไวกว่าคันนี้ขึ้นไวกว่า
ไปปกติไปซัดที่ไหนสองเก้าเก้าพี่สงสัย
อุ้ยไม่ไอ้รถพวกเนี้ยระยะสั้นๆเลยแป๊บเดียวแบบปื๊ดแช่แป๊บเดียว
ขึ้นเลยใช่ป่ะ ถึงเลย
ถึงเลยแป๊บเดียวเลย คือต่อเกียร์นะตื้อตื้อตื้อแป๊บเดียวถึงเลย
มัน มัน มันนิ่งไหมตอนตอนสองหมายถึงว่านิ่งนิ่งหรือเปล่าเวลาสองไม่สายไม่อะไรใช่ไหม
นิ่มครับ นิ่ง นิ่งมากไม่มีอาการส่ายครับตัวพันไม่มีอาการส่าย
เพราะว่า ที่เคยขับแต่ แซด แปดร้อยตอนวิ่งสองร้อยสามสิบพี่รู้สึกมันสายมากเลย
ส่ายเพราะว่ามันไม่หนึ่งไม่มีการสะบัดข้างหน้า
อืม
แล้วก็ไม่มีเอ่อไอเนี่ย
มันทรงด้วยเนาะ
อ่าลมมันปะทะพอโดนตรงนี้มันก็เซเซแต่พอเราหมอบไปแล้วพ้นชิวมันก็ไม่มีอะไรละ
ชิล อืมโอเคโอเคโอเคขอบคุณมากนอยวันนี้ยาวเฉยเลย
อ่า
<laughs> โอเคไปละนอยเดี๋ยวไว้รอรีวิวดีเต็มอีกทีไว้
ก็ยาวไปปะ ได้ครับ
ว่างๆโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีครับ
ครับผม